ชำแหละโมเดล Buy Now Pay Later ไอ้เจ้าโมเดลนี้มันหลอกสมองของเราด้วยครับหนี้เสียจากโมเดลนี้นะโตขึ้นถึง 340% เหตุผลที่มันโตเร็วแบบนี้ก็เพราะว่ามันง่ายครับ Buy Now Pay Later เนี่ยไม่มีดอกเบี้ยนะครับ 0% ครับ 0% ไม่มีจริงในโลกนะครับคุณจะโปะก็ไม่ได้ด้วยนะครับไปดูที่เมืองนอกก็ได้ครับอย่างที่อเมริกาเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดครับซึ่งมันอาจจะเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ของเศรษฐกิจโลกก็ได้ สวัสดีครับนี่คือ Money Matters ครับรายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกและก็มีสาระครับต้องบอกว่า EP นี้สำคัญมากครับเพราะมันว่าด้วยหนี้ครับแต่ว่าไม่เหมือนหนี้ที่คุณรู้จักมาทั้งชีวิตนะครับเพราะว่าโมเดลนี้ทำให้คุณนั้นเป็นหนี้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นและมากขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันเล่นกับสมองของมนุษย์ครับ กับ EP นี้ชื่อว่า Buy Now Pay Later จ่ายก่อนผ่อนทีหลังระวังจะพังเพราะผ่อนไม่ไหว ทำไมชื่อ EP มันยาวอย่างนี้ถามทีมงานกว่าประมาณ90กว่าชีวิตเนี่ยครับ เคยใช้ Buy Now Pay Later ไหมครับ
เคยครับ
จริงเหรอนี่ไม่ได้พูดเอาใจใช่ไหมเคยใช้โอเคนี่ขนาดใกล้ๆตัวนะครับทีมงานประมาณ 90% ก็เคยเห็นเคยใช้มาแล้วนะครับ ทีนี้ Buy Now Pay Later มันคืออะไรก่อน ปกติเวลาการซื้อของมันจะมีหลัก2แบบใช่ไหมครับก็คือซื้อเงินสดไปเลยกับใช้บัตรเครดิตใช่ไหมครับทีนี้ Buy Now Pay Later เนี่ยมันมาตรงไหนมันมาตรงกลางตรงนี้ครับเงินสดก็ไม่ได้ควักออกไปแต่ก็ไม่ใช่ถึงบัตรเครดิต มันเป็นการที่สมมติว่าของชิ้นนี้สมมติคือหมุนแก้วนี่คือ500บาท ถ้าเงินสดก็คือจ่าย500ไปเลยใช่ไหมครับโอเคถ้าบัตรเครดิตก็คือว่าเนี่ยเดี๋ยวสิ้นเดือนมาเก็บแล้วคุณ จ่ายไม่ไหวก็จ่ายขั้นต่ำแล้วคิดดอกเบี้ยไปใช่ไหมครับ ตรงนี้มันมาแทรกตรงกลางเสนอให้คุณว่าโอเค ไม่ต้องเสีย500บาทตุ้มเดียวแบ่งจ่ายได้นะเป็น100สมมติ105ครั้ง ดอกเบี้ย0บาทเป็นไงครับ โหจ่ายน้อยลงเยอะใช่ไหมมันทำให้คนเนี่ยตัดสินใจได้เร็วขึ้นคนก็เลยใช้จ่ายมากขึ้นร้านค้าก็ชอบนะไม่ใช่ไม่ชอบเพราะว่ายอดขายก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับทีนี้ดอกเบี้ยก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะเช่น คุณผิดนัดชำระ คุณโดนปรับ จ่ายดอกเบี้ยหรือว่าถ้าคุณต้องการยืด payment ออกไปอีกเช่นจาก5ครั้งเป็น7ครั้งเป็น10ครั้ง12ครั้งก็จ่ายดอกเบี้ยเล็กน้อย นี่คือโมเดลของ Buy Now Pay Later ที่กำลังเติบโตเร็วมากทั่วโลก ข้อมูลจากทั่วโลกมีบอกว่านะครับล่าสุดนะ หนี้เสียจากโมเดลนี้นะโตขึ้นถึง 340% เหตุผลที่มันโตเร็วแบบนี้ก็เพราะว่ามันง่ายครับมันไม่เหมือนบัตรเครดิตนะบัตรเครดิตนี่คือต้องมีการประกอบประวัติใช่ไหมครับต้องมีการโชว์ statement ว่ารายได้เท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่ใช่ไหมก่อนจะได้มาใช่ไหมครับแต่ไอ้พวกนี้มันเป็นแค่แอปพลิเคชันบางทีมันมาพร้อมกับตัวแอปพลิเคชันเลยด้วยซ้ำมันเลยทำให้เติบโตเร็วมากเอาแค่เมืองไทยอย่างเดียวเนี่ยคือ ทุกแพลตฟอร์มช้อปปิ้งที่คุณใช้ทุกวันนี้มีหมดนะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok Line มีหมดใช่ไหมครับ มันโตเร็วมาก ที่เมืองนอกก็โตเร็วมากเหมือนกันครับ อัตราการเติบโตเนี่ยประมาณนะ เมื่อก่อนเนี่ยโตปีละ 20%ต่อปี ปัจจุบันก็โตมาสัก 10%ต่อปี ก็ถือว่ายังเยอะอยู่มากๆนะครับ อุตสาหกรรมไหนก็ตามโตไม่โตดูตัวเลขนี้แหละครับ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าไอ้โมเดล Buy Now Pay Later เนี่ยมันมีมานานแล้ว แค่ไม่ได้ชื่อนี้ครับ ตัวอย่างเช่นในปี 1840 เนี่ยบริษัทอย่างเช่น Singer ก็เสนอให้คนเนี่ยสามารถซื้อของเขาด้วยการผ่อนเพียงแค่สัปดาห์ละ 1 ดอลลาร์ ฟังดูแล้วไงมันดูไม่เยอะเลยใช่ไหมแล้วคนก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันฉันจ่ายไหวเนาะ จะเห็นว่าปัญหาเนี่ยมันมีมาช้านานแล้วคือว่า ปัญหาการใช้เงินซื้อของก้อนใหญ่ทีเดียวคนไม่ค่อยซื้อ ก็เลยต้องทำให้มันย่อยลงแต่ถี่ขึ้นนะครับ มีแบบนี้เรื่อยมา ต่อมามีวิวัฒนาการที่อเมริกามีแพลตฟอร์มอย่างชื่อว่า Layaway อย่างเช่น Walmart ก็ใช้นะครับ Layaway เนี่ยเป็นแบบนี้คือว่าสมมตินะครับมือถือ 50,000 บาท คุณอาจจะจ่าย 50,000 ทีเดียวไม่ไหว ผ่อนเอาก็แล้วกัน 5,000 10 ครั้ง หรือว่า 10,000 5 ครั้ง พอคุณผ่อนครบคุณได้มือถือไป คนก็นิยมเหมือนกัน ก็คือค่อยๆจ่ายเล็กๆน้อยๆสุดท้ายได้ของมา แต่ไอ้ Layaway นี่คือได้ของตอนจ่ายหมดครับ แต่ Buy Now Pay Later นี่มันกลับกันเล็กน้อยคือว่าเอาของไปเลย ตั้งแต่วันแรก เสียเงินไหม ไม่เสียศูนย์ เดี๋ยวค่อยเก็บ ผ่านไปสัก1เดือน1สัปดาห์ มันก็เลยทำให้คนเนี่ยจ่ายง่ายขึ้น ก็เลยนำไปสู่ปัญหาทำให้เป็นหนี้มากขึ้นด้วยครับ part ต่อไปเนี่ยสำคัญมากครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะมาชำแหละโมเดล Buy Now Pay Later ให้ฟังครับ เพราะว่าถ้าคุณเข้าใจโมเดลเขานะ คุณอาจจะช้อปปิ้งน้อยลงก็ได้ครับ เขาทำเงินยังไงบ้างนะ โมเดลแรกครับก็คือ Merchant Fee ครับ เขาเนี่ยไปคิดเงินกับร้านค้าคล้ายๆบัตรเครดิตครับ แต่ว่าแพงกว่า บัตรเครดิตเนี่ยจะชาร์จร้านค้าประมาณนะ 1.5 ถึง 3% แต่โมเดลเนี้ย Buy Now Pay Later เนี่ยชาร์จประมาณนะ 3 ถึง 6% ถือว่าเยอะมากนะครับ ลองนึกดูว่าถ้าคุณค้าขายแล้วคุณกำไรสัก 10% แล้วคุณต้องจ่ายโมเดลเนี้ยประมาณ 6% ได้น้อยลงมากจริงไหม แต่ว่าหลายๆร้านค้าก็ยอม หลายๆแบรนด์ก็ยอมเพราะว่ามันเพิ่มยอดขายได้ครับ อันที่2คือค่าปรับครับ สมมติเขาบอกว่า 300 บาท ทยอยได้ 100 บาท 3 ครั้ง แต่ถ้าคุณเกินคุณก็เสียค่าปรับนะครับ อันที่3คือดอกเบี้ยครับ เวลาคุณจ่ายของใช่ไหมสมมติว่าของนี้300 บาท เขาบอกว่าให้คุณจ่ายได้ 100 บาท 3 ครั้ง แต่ถ้าคุณต้องการจะขยายเป็น 5 ครั้ง 6 ครั้ง 10 ครั้ง เขาจะคิดดอกเบี้ยครับ และข้อ 4 คือเขาขายข้อมูลของคุณครับ และนี่คือ 4 วิธีได้เงินของ Buy Now Pay Later นะ ทีนี้ part ต่อไปเนี่ยสำคัญมากๆครับ เพราะว่าไอ้เจ้าโมเดลนี้มันหลอกสมองของเราด้วยครับ หลักๆมีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน ข้อแรกคือ insula ครับ มันทำให้สมองส่วนนี้ซึ่งเป็นสมองที่เรียกว่า detect ว่าคุณจะเจอกับความเจ็บปวดอะไรบ้าง ถ้าคุณรู้ว่ามันจะเจ็บปวด คุณจะไม่ทำใช่ไหมเช่น ถ้าเตะสิ่งนี้จะเจ็บขา ถ้าต่อยกำแพงจะเจ็บมือ คุณก็จะไม่ทำใช่ไหมทีนี้เนี่ยไอ้เจ้า insula เนี่ยมันไม่รู้แค่ physical pain มันรู้ emotional pain ด้วยคือ รู้ว่าจะเจ็บปวดทางด้านอารมณ์คุณจะไม่ทำเจ็บปวดทางด้านการเงินก็จะไม่ทำของนี่แพงไปซื้อแล้ว insula ทำงาน ทีนี้ไอ้โมเดลเนี้ยมันทำให้ insula เนี่ยทำงานน้อยลง เพราะจากเดิมคือหมื่นเหลือพัน500เหลือ50ถ้าเปรียบเปรยคือเหมือนกับจากเดิมคือเหมือนเห็นเสือโคร่งตัวใหญ่ Buy Now Pay Later ทำให้เห็นว่าเป็นแมวน่ารักจังเลย อารมณ์นี้เห็นภาพไหมโอเค ต่อมาคือข้อ 2 ครับก็คือโดปามีนครับ การที่คุณได้ของทันทีเนี่ยมันได้ความสุขทันทีจริงไหมนั่นแหละ Buy Now Pay Later มันเล่นตรงนี้คือว่าเอาของไปเลยจ่ายเงินทีหลัง 1 กับ2เนี่ยทำงานคู่กันคือโดปามีนนี่ได้เลย แต่ความเจ็บปวดเนี่ยถูกเลื่อนออกไป ต่อมาคือข้อ 3 คือมันเล่นกับสมองระบบที่ 1 ครับ คนเราเนี่ยมีสมอง 2 ระบบคือระบบที่ 1 กับ 2 ระบบ 1 คือเขาเรียกว่า fast system ระบบ 2 คือ slow system fast system คืออะไรก็ตามที่มันเร็วใช้ emotion slow system คือช้าและต้องใช้เหตุผล ให้ทายว่าไอ้เจ้า Buy Now Pay Later เนี่ยมันเล่นกับสมองอันไหนครับ 1 หรือ 2 fast หรือ slow fast ครับ พอมันลดเงินลงมาจาก 5,000 เหลือ 50 หมื่นเหลือ 1,000 มันไปเล่นกับสมองที่ 1 สมมตินะเราเอาตัวอย่าง 10,000 ก็ได้เอาตัวอย่างมือถือก็ได้ 50,000 ถ้า 50,000 คือมันจะเริ่มมาใช้สมองส่วนที่ 2 คือมันก็เยอะเหมือนกันนะ แพงเหมือนกันนะ ต้องเริ่มคิดเยอะ อันนี้คือสมองเขาเรียกว่า slow system ช้าและใช้เหตุผล อันนี้ต้องนานหน่อย แต่พอมันย่อเงินลงมาเหลือ 500 จริงๆสองส่วนหนึ่งมันไม่เรียกว่าทำงานมันคือสัญชาตญาณถูกปุ๊บซื้อเลย แล้วพออย่างเงี้ยมือถือก็ใช้ได้ ทีวีก็ใช้ได้ ซื้อเสื้อผ้าไปเที่ยวใช้ได้หมดทีเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณใช้งี้เยอะขึ้นเยอะขึ้น จนเป็นหนี้ท่วมตัวโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับ แล้วมันต่างกันยังไงระหว่าง Buy Now Pay Later กับบัตรเครดิตเนาะมันมีความใกล้เคียงกันไปทีละข้อแล้วกันนะครับ ข้อแรกก่อนเริ่มที่การสมัคร ถ้าเป็นบัตรเครดิตคือมันใช้เวลาใช่ไหมครับต้องมีการกรอก ต้องมีการอนุมัติ วงเงิน ต้องมีโชว์ statement Buy Now Pay Later นี่คือไม่มีมันเลยเร็ว อันที่2คือดอกเบี้ยครับ Buy Now Pay Later เนี่ยไม่มีดอกเบี้ยนะครับ 0%ครับ ซึ่ง 0% ไม่มีจริงในโลกนะครับ หมายความว่าไอ้โมเดลนี้อนุญาตให้เช่นจาก 300 บาท แบ่งได้เป็น103ครั้ง ถ้าคุณทำได้แบบนี้จริงอ่ะคือคุณไม่เสียดอกเบี้ยจริงๆครับ แต่ถ้าคุณหลุดพ้นจากตรงนี้ไปปุ๊บ มันจะกลายเป็นประมาณสัก 20-30% เลยนะ แต่ว่าบัตรเครดิตนี่คือโอเค ทุกเดือนมามีบิลปันจ่ายใช่ไหมคุณจ่ายเต็มได้ ไม่มีดอกเบี้ยเช่นเดียวกัน จ่ายขั้นต่ำมีดอกเบี้ยเช่นเดียวกัน ประมาณสัก 15-30% มีความต่างเล็กน้อยนะ ทีนี้ Buy Now Pay Later เนี่ยคุณจะโปะก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ถ้าคุณสมมติว่าไปหาเงินมาได้ อยากจะโปะโปะไม่ได้ด้วย ก็ต้องเข้าใจว่าคือเขาก็ต้องทำเงินอะ ไม่ทำเงินไม่ได้เนาะทีนี้มาดูที่การตรวจสอบบ้างนะครับ บัตรเครดิตเนี่ยถ้าคุณเบี้ยวเนี่ยคุณจะติด blacklist เนาะ คุณจะไปกู้หนี้อะไรเพิ่มไม่ได้ แต่ Buy Now Pay Later เนี่ยไม่นะครับ วงเล็บณวันนี้ที่ถ่ายทำนะ Buy Now Pay Later เนี่ยคุณเบี้ยวเนี่ย ประวัติยังดีอยู่นะครับ แต่อนาคตไม่รู้เหมือนกันนะ ทั้งหมดฟังมาเป็นไง เริ่มเห็นไหมครับว่าทำไมคนหนึ่งซื้อง่ายขึ้น ซื้อเร็วขึ้น แล้วก็ซื้อเยอะขึ้นด้วย เพราะว่ามันง่าย แล้วก็มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางด้านสมองนะ ทีนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียในฝั่งของพวกเราบ้าง ผู้บริโภคนะ ข้อดีมันก็มีนะครับ คือมันทำให้เรา เรียกว่าอะไรรายเดือนมันเบาลงแล้วกัน มันซื้อของได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ข้อดีได้ของเร็วขึ้นนะครับ ข้อดีของร้านค้าคือเขาขายได้มากขึ้น ข้อดีของประเทศคือเงินหมุนเวียน มากขึ้นเนาะ ต้องบอกข้อดีมันก็พอมีนะ แต่ข้อดีของบุคคลผมว่ามันมีเนาะแต่มีน้อยนะครับ ข้อเสียเพียบเลยครับก็คือว่า มันทำให้คุณเนี่ยเป็นหนี้เพิ่มขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว แล้วมันทำให้คุณเนี่ยควบคุมวินัยการเงินยาก แล้วมันทำให้คุณเนี่ยเรียกว่าอะไรการเงินของคุณจะค่อยๆอ่อนแอลง โดยที่คุณไม่รู้ตัว โมเดลนี้อย่างที่ฟังมาตั้งแต่ต้นนะมันทำให้ทุกอย่าง smooth มาก และมันเล่นกับสมองเลยทำให้คุณเนี่ยเป็นหนี้เร็วขึ้นง่ายขึ้น แล้วก็เยอะขึ้นด้วย คือเนื่องจากมันเป็นเทคโนโลยีใช่ไหมครับ มันก็ track ได้ว่าคุณซื้อของอะไรแบบไหน เขารู้ว่าคุณรายได้เท่าไหร่ ด้วยระบบ AI เนี่ยคือมัน track ได้เลยว่าคุณซื้อประมาณนี้รายได้เท่าไหร่ คุณมีวินัยทางด้านการจ่ายเงินคืนไหม แล้วถ้าประวัติการจ่ายเงินคุณดีเนี่ยคุณจะได้ offer ให้กู้เงินด้วย มากขึ้นมากขึ้นอาจจะเดิมจาก 5,000 ไปเป็น 50,000 ไปเรื่อยๆ มันก็เลยเป็นการเรียกว่ายื่นทางเลือกให้คนเนี่ยเป็นหนี้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้น เมื่อกี้เนี่ยเราได้ฟังข้อดีและข้อเสียไปแล้วใช่ไหมครับ ขอเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันเป็น request ส่วนตัวของผมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผมคิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาดูเรื่องนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าคนสามารถเป็นหนี้ได้โดยที่ไม่อยู่ในระบบ สมมตินะครับว่าเขาเป็นหนี้เยอะแล้วหนี้บ้านก็มีหนี้รถก็มีบัตรเครดิตก็เต็ม max หมดแล้ว แต่ว่ายังสามารถซื้อของผ่าน Buy Now Pay Later ได้อีกนะ ผมคิดว่ามันจะทำให้ปัญหาหนี้ครัวเรือนของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีปัญหามากขึ้นก็ได้นะครับ ไปดูที่เมืองนอกก็ได้ครับ อย่างที่อเมริกาเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะ ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ของเศรษฐกิจโลกก็ได้ คุณคิดเห็นว่ายังไงครับ เคยใช้ไหม ชอบไม่ชอบยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ สามารถตอบแทนพวกเราได้ด้วยการกดไลค์แน่นๆ ให้เราได้ชื่นใจเพราะว่าเราเตรียมข้อมูลนี้อย่างมากนะครับ กด Super Thanks ให้ทีมงานได้ครับแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆก็ได้ ที่ใช้โมเดลนี้อยู่แล้วหรือว่าอาจจะใช้ในอนาคตนะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาเข้มข้นแบบนี้ แม้แต่ครั้งเดียวเลยแนะนำว่ากด subscribe ไว้ กดกระดิ่งไว้จะได้มีการเตือนพุ่งไปหาคุณ ผ่านหน้าจอคุณทุกสัปดาห์ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าทุกคน take care ครับ สวัสดีครับ